เขาบอกว่าเขาจะทีม
ได้ชื่อนะ
มาไกด์เปลี่ยนได้นี่แล้วก็ดึงขึ้นมาห้องสองเลย ทีมอะไรอ่ะทีมอะไร
เนี่ย
เฮ้ยมีคนวาร์ปว่ะ
ไม่มีรุน
ดึ๋ม
ให้ผมเปลี่ยนชื่อหน่อย
บิดขี้เกียจหนึ่งทีอ๋อโอเค ก็เปลี่ยนตรงห้องสองไงเดดบายห้องสองโนสองอ่ะ แล้วเปลี่ยนเป็นทีม
อีกแล้วเหรอใหญ่อีกแล้วเหรอ
ใช่ ผมไม่ทันด้วยไม้นี้
โอ้ปั่นเรือเล็กขวากลาง
ทำไมต้องตั้งชื่อดึ๋มอ่ะดึ๋ม
เขาบอกว่าชื่อนี้เป็นสิริมงคล
เอาว่ะ
เขาบอกว่าชื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โซนน่ะโซนปะวะ โอ้ยืนเฝ้าเลย
เดี๋ยวผมไปขี้เกียจรอเลยพี่
พวกผมดีขี้เกียจรอนะพี่ ตามผม
โอเคช่วย
น้าน้อยไม่อยู่
นั่นไงนาน้อยก็อยู่นั่นไง
กลับปะเนี่ย
ทำไม
น้าน้อยทำอะไร
กดพร้อมวะ
ไหวปะไก่
ทำไมกูกดพร้อมวะ
แต่เล่นเดียวเลยไอ้วีตายเกม
ทำอะไรอยู่นะ
นะมันเล็กไปแล้วนะ
เล่นเจอ
รู้แล้วมีชงนใช่ไหม
เราเล่นด้วยกันไหม
ไปเถอะ
ไปเลยไปรอห้องไปรอนิดล่างเลย
ห้องไหนห้องสี่อ่ะ
รีบออกมาเกิน
ห้องไหนว่างไปห้องนั้น
โอ้ว่างเยอะมากเลยครับเปลี่ยนชื่อห้องเกมเลยก็ได้นะห้องบางห้องไม่มีใครเล่นเลย <laughs> ปั่นอยู่เรือเล็ก
เกิน
มันวนได้ไหมอ่ะถ้าไม่มีชงนนะวนไปก่อน เจอพี่เป้าวะ
ไปเรือเล็กเหรอ ไปเรือเล็กไปเรือเล็ก
ไม่เรือเล็กก็น่าจะกระทืบเครื่อง สองคนช่วยหน่อย เขาอยู่แถวพี่ เขาเจอพี่เขาเจอพี่เขาขึ้นบ้านใหญ่ ใครอยู่บ้านใหญ่เนี่ย ใครอยู่เรือใหญ่เนี่ยเห็นแวบ
ๆจริงๆ
โอ้จริงๆจริงๆจริงๆ
อะไรอ๋ออุ้ย
อย่าเรียกพี่นะอย่าเรียกพี่นะไม่ต้องเรียกพี่นะมันไม่ไล่พี่นะ นั่นไง <laughs> กูว่าแล้ว ก็บอกแล้วบอกว่าอย่ามาอย่ามา อย่ามา
บ้านใหญ่ที่ไหนมันเป็นเรือ
ก็เรือใหญ่ก็คือบ้านใหญ่ไง อีกแล้ว เขาอุตส่าห์บอกว่าโจ๊กเข้าเรือใหญ่บ้านใหญ่จริงๆก็วิ่งนำโด่งเข้าไปก่อนเลย
พี่พูดไม่เคลียร์
โอ้ไม่เคลียร์อะไรบ้านใหญ่ก็คือเรือใหญ่
ไม่อ่ะเรือกับบ้านมันไม่เหมือนกัน
โอเคจริงๆผิดตามนั้น
พี่อ่ะ
วูบเหรอ
วูบเหรอ
มาแพ้
อะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่รับผิดชอบในการช่วยก็ได้
โอ้โหเจออีกแล้ว เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้มา ดึงเลยดึงเลย
ผมถึงแล้วนะ
มาเลยกรุ๊ปเลยกรุ๊ปเลย
เดี๋ยว
ไปเรือเล็กก่อนนะเรือเล็กปั่น3เครื่องจะเสร็จแล้วไปเรือเล็กก่อนเราขึ้นเรือใหญ่กัน เล่นอยู่ไหนเนี่ย
แพครับ
เออเล่นอยู่แพไปก่อนอย่ามาเรือเล็กนะแต่ถ้าจะเข้าเรือใหญ่ก็บอกแล้วกันจะได้ปั่นอยู่หน้ากระท่อม
หาผมไม่เจอหาผมไม่เจอ
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
บล็อกทำไมอ่ะ
ไม่ได้มีใครบล็อกใครเลยหลุดเหรอ ปั่น
หาผมไม่เจอไง
จริงต้องปั่นนะจริงๆนะจริงๆอย่าชิ่งนะ
โอ้ย
มาน้ำมันเล็ก3
เสียเฟสฟรีๆเลย
เอ้า
เปิ้ลอะไรมันหัวแตก
ขึ้นเรือใหญ่ก็ได้2คนอ่ะไปเรือใหญ่ก็ได้พี่ช่วยได้นะ
ปั่นตรงต้นไม้อ่ะ
รอ
ไปคนเดียวนะ
โอเค
ช่วยหน่อย ช่วยคนหนึ่งช่วยคนหนึ่ง เขากระทืบเครื่องพี่
กบเลยกบเลย
กระทืบเครื่อง
ครบเลย
กลับนะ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 
ไป
น่าจะตามซ้ำผมอ่ะ ชัวร์
บล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้ต้องเล่นต้องเล่นเล่นตรงไหนบอกแล้วกันเขาจะได้หลบ
เออตีของตกด้วย
มันอยู่เรือ
มันอยู่เรือใหญ่
อยู่เรือใหญ่
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ก็ฉีกดิฉีกออกสิ
เขาไม่เอาผมแล้ว
พี่อยู่กระท่อมพี่อยู่กระท่อม
เฮ้ย
จริงๆล้มได้โอ้จริงๆล้มหน่อย
พี่
ต้องล้มแล้วแหละต้องล้มแล้วแหละถ้าเรากันอะไรต้องล้มแล้วแหละ
ตามผมตามผม
โอเคครับ
เออขึ้นบนไปเลยขวาบนไปเลย
ต้นไม้ตรงที่เดิมนะ
มันอยู่ตรงไหน
ขวาบนมีไม้เล่นอยู่
มันอยู่ต้นไม้อะ
ขวาบนเป็นแมสอะไรสี่แถวเหรอ
อยู่ต้นไม้ ในแบบนี้มีต้นไม้กี่ต้นนะ
ที่เราปั่นกันน่ะ
มีทั้งต้นไม้ทั้งตอไม้บอกอยู่ตรงต้นไม้
ไม่ต้น
เชื่อเขาเลย
นี่ไงก็รับปั่นกันไม่กี่เอง
ปั่นอยู่ซ้ายล่าง หลังแพ ไม่มีไม้ด้วยเฮียละ กูปั่นดี
หลุดนะหลุดหลุดหลุด เอ้ยยังไม่หลุดยังไม่หลุดมันหลงมันหลง
เอ้ยถ้าหลงก็ฉีกเลย
เหงื่อออก
เหงื่อออกมือว่ะ
ไปแพนะ
เออ
ตรงเรือยังปั่นไม่เสร็จใช่ปะ
ชิปหาย
เจอใคร
เจอฉายเดี่ยวไง
เรือใหญ่เสร็จ
ยังไม่ได้ปั่นเลย
เรื่องนี้ปั่นได้4คน
มีชะงนปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
อยู่กับฉายเดี่ยวนะ อยู่บ้านเล็กนะ
บ้านเล็กพับไปแล้วนะ
รู้แล้วก็วนได้วนรอบใหญ่ ทิ้งทิ้งทิ้ง
เอ้ยมามาว่ะ
ฮะ
มา
ทิ้งนะทิ้ง
เฮ้ย
สวิดัตคุณนาฏทิพย์แล้ว
ใจเราต้องนิ่งพอว่ะ ไปละ เดี๋ยว
วนลมอะครับวนแบบไม่ใช้ไม้เอ้าทุนหัวของบ่าว
เอ้ยทำไมมันตามผมวะ
ทุนหัวของบ่าว
อันนี้มันบล็อกโดนด้วยเหรอ
ตันไปหนึ่งที
ประตูอยู่ขวาล่างกับขวาบน
เปิดตรงนี้
ผู้เปิดตรงนู้นเลยพี่ไปเปิด
ก็เปิดขวาบน
โอเค
โอเค
วนแพ้อยู่ หลุดละ
โอ้มานี่เขามาล่างเขามาล่างอย่าเรียกพี่ดิเล่นจะจุกอยู่
เฮ้ย
เก้าแล้วนะเก้าแล้ว
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
ประตูฝั่งนู้นเปิดแล้วนะพี่
ยัง
เปิดแล้ว
บนเปิดแล้วใช่ไหมประตูบนเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดสองฝั่งเลยสองฝั่งนี้เปิด
อะไรอีกฝั่งนึงยังไม่ได้
อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้เปิดเลยโคตรมั่วเลย
อะไรเนี่ย
ใช่เปิดแล้วอีกฝั่งนึงอ่ะ
ฝั่งบ้านเล็กยังไม่ได้เปิด
เปิดยังเปิดยังกำลังมากำลังมา
พี่เดียวไป เรือใหญ่
เขาขึ้นเรือใหญ่เขาขึ้นเรือใหญ่เปิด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 
มา
พี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้ใครเปิดใครเปิดบ้านเล็กพี่ออกบ้านเล็กพี่ออกบ้านเล็ก
เล็กเปิดแล้วบ้านเล็กเปิดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยประตูเปิดเลยเปิดประตูเลย
เปิดแล้ว
โอเคโอเคโอเคพี่ออกกระท่อมพี่ออกกระท่อม
อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่กระท่อมนี่ไง
พี่อยู่ไหน
นี่อยู่ข้างหลังเรานี่ ตัวเบลเลอร์เบลล่าบอกอยู่ไหน อุตส่าห์บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่
โมลีแดงเลยวะ
โมลีแดงเลยว่ะ เกือบไปแล้วทูโหนของบ้า
แล้วผม อีของตกอีก
เกือบไปแล้วทูโหนของบ้า
ไฟฉายไม่ได้ใช้เลย
โอ้แรง16นอนเขาแรง16จีจีแล้วกันน้องเป็นกำลังใจให้
งอนซะมากกว่า